ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ รักทางจิตวิญญาณของคุณ มาดูนะคะว่ารักทางจิตวิญญาณนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ความรักแบบทางโลกหรือว่าความหลงใหลเท่านั้น คุณจะมีรักแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไหนนะคะ ไกด์ไลน์เส้นทางจิตวิญญาณและความรักให้กับคุณได้บ้าง ลองดูนะคะ เลือกกองไพ่สามกอง ตุ๊กตาสามตัวเช่นเคย ชอบกองไหนลงไปดู time stamp ข้างล่างได้เลยนะคะ และไปดูคำตอบกันเลย สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ รักทางจิตวิญญาณของคุณ เช็คพลังงานตัวตนของคุณกันนะคะ ตัวตนของคุณนั้นเป็นคนที่มีเรื่องราวที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยนะ คุณอาจจะมีเซนส์นะคะ มีลางสังหรณ์ สามารถเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้คน หรือว่าจิตวิญญาณได้ คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้นำให้กับผู้คนได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับดูแลนะคะ คนรอบข้างรอบตัว คุณมีความบากบั่น เอาชนะอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิตนะคะ มาโดยตลอด เรียกว่ายืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ท้อถอยกับเส้นทางของชีวิต เป็นคนหนักเอาเบาสู้นะ แล้วก็เป็นคนที่มักจะสนใจเรื่องของการเงินนะคะ รายได้เป็นพิเศษ ไม่ชอบการอยู่แบบยากลำบากนะคะ ต้องพยายามขวนขวาย หาเงิน หาทรัพย์สินเอาไว้สำหรับความปลอดภัยในชีวิต และความรู้สึกของตัวคุณเอง และคุณมีความสามารถนะคะ ในเรื่องของการรอคอย การเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เมื่อคุณปักหลักลงไปแล้วนะคะ คุณจะตั้งใจทำมันให้เต็มที่ จนกว่ามันจะเจริญงอกงาม ให้คุณได้เก็บดอก เก็บผลนะคะ ในการรับผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นที่คุณลงทุนลงแรงไป เส้นทางชีวิตของคุณนะคะ มันมีเรื่องของครอบครัวนะ ญาติเพื่อนอะไรพวกนี้อยู่รอบๆตัวที่คุณต้องคอยดูแลตลอดเวลา มันมีปัญหาเยอะแยะนะคะ มีเรื่องให้คุณต้องคิดตลอดเวลา ชีวิตนะคะอยู่กับการแบบพยายามจะสร้างสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ คุณอาจจะมีเพื่อนเยอะ มีคนรักเยอะ แต่ก็มีปัญหาที่นำพามาให้กับคุณเยอะแยะไปหมด แต่คุณก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะ เพราะว่าชีวิตคุณมันวนๆอยู่กับครอบครัวเพื่อน แล้วก็เรื่องของการแบบ ไปจัดการจัดสรรช่วยเหลือนะคะคนอื่น คุณเป็นคนรักความยุติธรรม แล้วคุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องของการช่วยเหลือ การสะสาง การแก้ปัญหาให้ชาวบ้านนะคะ ไม่มีวันจบสักที และมันก็มีเรื่องของการ เยียวยานะคะ การดูแลจิตใจผู้อื่น คุณอาจจะทำงานด้านการกุศล การช่วยเหลือ การเป็นทนายการกุศลหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามัน มันมีนะคะ เรื่องที่เหมือนต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คน และคุณจะ ไม่สามารถทำงานที่ต้องอยู่คนเดียวได้อะ มันต้องเดินทาง ต้องเจอคน ต้องมี connection ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่นตลอดเวลา ส่วนเรื่องราวของความรักทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เด็กกว่า หรือดูเด็กมากๆนะคะ มีความน่ารักสดใส เป็นคนที่เก่งเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ มีคำพูดคำจานะคะ ที่เรียกว่าเจรจาพาทีอะไรพวกนี้เนี่ย ค่อนข้างจะดี ตัวของเขานะคะ เหมือนเข้ามาเพื่อปรับบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ความอึดอัด ความเข้ากันไม่ได้ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาได้นะ แต่เมื่อคุณเริ่มเปิดใจนะคะ คุณจะมองเห็นว่าปัญหาความรู้สึกอึดอัดตรงนี้ มันก็มีแค่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยแหละค่ะ ที่มันไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันสักที เขากับคุณอาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะคะ มีความเกี่ยวข้องกับ ความทรงจำ จิตเก่า จิตเดิม ภพชาติอะไรพวกนี้อยู่ แล้วก็การหวนกลับคืนมาค่ะ มันเหมือนกับเป็นการรีเซ็ตใหม่ การเริ่มต้นกันใหม่ และคุณต้องเรียนรู้ที่จะใจเย็นกับความรักความสัมพันธ์นี้ เขาจะไม่ได้เข้ามาเพื่อให้คุณรู้สึกอุ่นกายสบายใจ แต่จะมีปัญหากันบ้างนะคะ ที่เหมือนต้องปรับตัว ต้องทำความเข้าใจ ต้องแก้ไข เพื่อปรับปรุงและเริ่มต้นกัน ในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ รักทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการมีของเก่าของเดิมนะคะ ตามมา ไม่ว่าจะเป็นคนรักในอดีตชาติ ความทรงจำนะคะ เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในของคุณเอง แต่ว่า คุณเหมือนมีเด็กๆนะคะ หรือว่าอะไรที่มีความเป็นเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะมีปัญหานะคะ เรื่องของการสื่อสาร การพูดคุย การเจรจาระหว่างกันและกัน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อค่อยๆปรับจูนไปทีละนิดนะคะ เรื่องที่เคยอึดอัด มันจะกลายเป็นความเข้าใจมากขึ้น อาจจะต้องรอเวลานะคะ ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไป รวมทั้งการเรียนรู้ความเข้าใจในตัวเองค่ะ เมื่อเราเข้าใจนะคะ เหตุผลที่เรากระทำหรือสิ่งที่เราไม่ชอบอะไรพวกนี้ เราจะสามารถปรับวางแล้วก็แก้ไขนะคะ เพื่อเข้าใจสิ่งที่เรามีภายในได้ แล้วพอเราค่อยๆเบ่งบานนะคะ ไปสู่ความเข้าใจตัวเอง การเติบโต ความรักนี้ก็จะงอกงามตามความรู้สึกของตัวคุณที่มีกับตัวคุณเอง คือเราจะไม่โกรธนะคะ ถ้าเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราโกรธเนี่ย มันมีที่มาที่ไปจากตรงไหน แล้วเราจัดการกับความรู้สึกนั้น ข้างในตัวเราก่อน ก่อนที่มันจะส่งออกไปปะทุนะคะ ทำความไม่เข้าใจกันกับคนข้างนอกได้ และจะทำยังไงต่อให้มันดีขึ้นนะคะ มันก็มีการปรับตัวอีกนั่นแหละค่ะ ก็อาจจะมีเรื่องของการเยียวยานะคะ การปรับตัว การเรียนรู้ที่จะให้อย่างไร้เงื่อนไข การเรียนรู้ที่จะเป็นผู้หยิบยื่น ความกรุณา ความเมตตาให้แก่กันและกันก่อน ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะนำพาไปซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความสำเร็จนะคะ แต่ขอให้คุณอ่อนโยนทั้งกับตัวคุณเองและคนที่คุณรัก รู้จักนะคะ อ่อนโยนกับโลกภายในของตัวคุณ เข้าใจตัวคุณเอง แล้วก็ตอบรับเสียงหัวใจนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนา แม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวด แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเงื่อนไข เราจะรู้ว่าความเจ็บปวดเหล่านั้น เราสร้างเอาไว้กับตัวเอง เราเป็นคนเลือกรับเอามานะคะ เมื่อเราให้ความอ่อนโยนความเมตตาใส่เข้าไป ความเจ็บปวดก็จะคลี่คลาย วางลงได้ในที่สุด แล้วเราก็จะพบกับความรัก การเกื้อกูลเพื่อเติบโตไปด้วยกันในเส้นทางนี้นะคะ คุณมีความรักของจิตวิญญาณนะคะ แล้วก็มีคนที่เหมือนกับเป็นอดีตชาติ เป็นคนที่อาจจะดูเด็กกว่า หรือว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเด็กๆ อะไรสักอย่างนะ ที่เชื่อมโยงกับตัวคุณอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรักกับคนภายนอก หรือรักภายในจิตวิญญาณของตัวคุณเอง ขอแค่คุณเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนนะคะ ปรับตัว รับรู้ความเป็นตัวเรา ความเป็นตัวเขา และวางความเจ็บปวด คุณจะก้าวเดินในเส้นทางของความรักทางจิตวิญญาณนี้ได้ อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่อยากรับการโค้ชหรือว่าการดูดวงเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจ ความสับสนกังวลใจ ก็สามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สองในหัวข้อ รักทางจิตวิญญาณของคุณ มาเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ตัวตนของคนที่เลือกกองนี้ คุณมีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่ มีความชื่นชอบนะคะในการลุย ฝ่าฟัน การทำงานนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยเก่งเรื่องงานเหมือนผู้ชายนะคะ ไม่น้อยหน้าใครเลย และคุณเองเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการแบบ เอ่อ สร้างนะคะ การเงิน อาจจะมีความแบบ เก็บเก่งนิดๆนะคะ จะเรียกว่าขี้งกก็ไม่ใช่ คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณชอบการเงินน่ะ ชอบการงาน ชอบการแบบประสบความสำเร็จ อยากจะมีเงินเยอะๆ อยากจะทำงานให้มันแบบประสบความสำเร็จแบบสูงๆนะคะ มีแบบมียศ มีตำแหน่ง มีเกียรติให้คนชื่นชมนะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะผ่านประสบการณ์มาเยอะมากเกี่ยวกับชีวิต มีความอดทนสูง มีความรับผิดชอบมาก แล้วก็เคยมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อาจจะเปลี่ยนลักษณะของการมองโลก หรือว่าเคยเหมือนเกือบตายมาก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนรอดมาได้ มันทำให้มุมมองชีวิตของคุณแปลเปลี่ยนไปจากเดิมในช่วงเวลานั้น และเส้นทางชีวิตของคุณไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ คนที่เลือกกองนี้เจ็บช้ำมาเยอะมาก ชีวิตมีแต่ความบอบช้ำ มีแต่ความเจ็บปวด มีเรื่องราวนะคะ ที่เหมือนตัวคุณเองอาจจะเจอกับคนที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจ ไม่ค่อยจริงใจ เข้ามาหลอก เข้ามาทำให้คุณเป็นรักซ้อน รักซ่อน แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับอิทธิพลนะคะ ของคนทางบ้าน ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ หรือว่าใครที่เหมือนทำให้คุณนั้นต้องยอมแบบยอมเขาอะ ยอมซีโรราบอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยเหมือนชีวิตคุณนะคะ เจอกับปัญหามาเยอะ แต่ก็มีข้อดีนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนูสักนิดนึง อยู่บ้าน แต่คุณอาจจะต้องแลกมาด้วย การอยู่ใต้อานัตของคนในครอบครัว ตัวคุณมีความอบอุ่นอ่อนโยน ความใจดีนะคะ มีความสายเปย์หน่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่ดูภายนอกอะค่ะ มันให้ความอบอุ่น ความสบายใจ ใครก็อยากอยู่ด้วย ใครก็อยากเข้าหา และคุณจะต้องเป็นคนที่บ่มเพาะตัวเองอะค่ะ จากคนที่เหมือนราชินีถ้วย ไปสู่ราชินีดาบ คือจากคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แต่ว่าเปราะบาง ไปสู่คนที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในที่สุด ดังนั้นเส้นทางของคุณจึงมีแต่เรื่องราวนะคะ ที่คุณต้องเรียนรู้เพื่อเชื่อมต่อกับปัญญาภายใน และตื่นรู้เติบโตให้มากกว่า ที่เป็นอยู่ไปเรื่อยๆ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวคุณเอง ส่วนเส้นทางจิตวิญญาณนะคะ เส้นทางความรักของจิตวิญญาณคุณ มันก็เป็นอะไรที่มีความปวดหัวเยอะเหมือนกันนะ บางคนนะคะ เจอเรื่องของปัญหาอารมณ์ความรู้สึกที่มัน เหมือนกับคุณใจร้อน คุณเป็นคนที่ตัดจบอะไรแบบรวดเร็ว คุณเป็นคนคิดมาก เครียดเยอะกับความสัมพันธ์ และคุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นประเภทเดียวกันนะคะ มันทำให้ไปต่อด้วยกันได้ยาก แล้วมันต้องใช้ความอดทนเยอะ กว่าที่จะค่อยๆบ่มเพาะแต่ละอย่างนะคะ เจอแต่ปัญหา มันอาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนราบรื่นเฉยๆ เวลาคนอื่นมองเข้ามา แต่ตัวคุณเองเนี่ยปวดหัวหนักมากนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณลองฝึกสมาธิ มีสติอยู่กับลมหายใจ แล้วก็ปล่อยวางความเครียดออกไป พายุอารมณ์มากมาย ความโกรธ ความเจ็บปวด พอคุณวางมันออกไปได้อะค่ะ คุณมีความสงบ ความสบายใจ คุณจะค้นพบศักยภาพภายใน คุณจะค้นพบขุมทรัพย์ภายในตัวเองนะคะ คุณจะสามารถเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้ รักตัวเองเป็น และให้ความรักกับผู้คนได้ด้วย และจะทำยังไงต่อเพื่อให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เขาบอกว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะ การเติบโตในรูปแบบใหม่ๆ คุณอาจจะลองนะคะ มองในรูปแบบของความสมดุล ความรัก กัลยาณมิตรนะคะ ไปด้วยกันในเส้นทางของจิตวิญญาณ บางครั้งมันอาจจะมีความเครียดความคิดเยอะ นอนไม่หลับปวดหัวบ้างในเส้นทางนี้ แต่เมื่อคุณปรับสมดุลนะคะ ทีละนิด ดึงความคิด ความรู้สึกกลับมาไว้ที่ตัวคุณนะคะ ไม่ ไม่ได้ส่งจิตออกไปให้ใครอ่ะมีอิทธิพลกับคุณมากเกินไป คุณจะรู้ว่าคุณรับผิดชอบความรู้สึกนึกคิดด้วยตัวคุณเองได้ คุณเลือกนะคะ มุมมองด้วยตัวของคุณเองได้ คุณไม่มีความกังวลใดๆนะคะ เมื่อคุณกลับมาใส่ใจให้ความสำคัญกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่เมื่อไหร่ที่คุณมองข้างนอก คุณจะรู้สึกกังวลใจ คุณจะรู้สึกถูกลิดรอนอำนาจ เพราะงั้นการเดินทางในความรักของจิตวิญญาณนะคะ คุณต้องกลับมาฟังเสียงตัวเอง และเรียนรู้ที่จะตั้งมั่นในเส้นทางของตัวคุณเอง คุณมีศักยภาพนะคะ มีความสมบูรณ์ภายใน และคุณเก่งพอที่จะเลือกเส้นทางของตัวคุณ และจัดการเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างราบรื่น ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องทำให้คุณนั้นรู้สึกหงอหรือว่าไม่มีตัวตน แต่เมื่อไหร่ที่คุณส่งจิตออกไป ไปให้เขาเป็นนู่นเป็นนี่ เขาสั่งนู่นสั่งนี่ คุณนั่นแหละค่ะ คือคนที่เลือก เลือกที่จะอยู่ใต้อานัต เลือกที่จะรับฟังคนอื่นมากกว่าฟังตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่ดึงจิตกลับเข้ามาไว้กับตัวเรา เราจะเหมือนเป็นคนใหม่นะคะ เราจะมีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับคนในครอบครัว และวางความเครียดลงได้ ดังนั้นกลับมาตั้งมั่น ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เติบโตเป็นคนใหม่ที่รับผิดชอบการเลือกสภาวะอารมณ์ ด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะสามารถก้าวผ่านนะคะ เรื่องราวความเครียด ความทุกข์ ความกังวลใจในเรื่องของชีวิต และเส้นทางจิตวิญญาณของคุณจะเปิด สู่ตัวตนใหม่ในชีวิตใหม่ ที่มีอิสระ มีความรัก มีความเข้าใจ และลึกซึ้งทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่สาม ในหัวข้อรักทางจิตวิญญาณของคุณ ก่อนอื่นเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อน คุณนั้นเป็นคนที่มีความน่ารักนะคะ มีความเด็กๆอยู่ในตัว เป็นคนที่รักครอบครัว และเป็นผู้ให้ เป็นคนที่ใจดี เป็นป่านะคะ ที่ดูแลทุกคนอย่างดีที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้ คุณอาจจะ ต้องการการเงินนะคะ เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการสร้างรายได้ แต่คุณไม่ได้สร้างมันเพื่อตัวคุณเองคนเดียว คุณมักจะให้กับเพื่อน กับครอบครัว กับคนที่คุณรัก และก็เป็นผู้ให้กับทุกๆคนเสมอ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเหมือนเกิดมาเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะงั้นนะคะ เหมือนคุณเข้ามาเพื่อสร้างบารมีในการ บำเพ็ญเพียร แล้วก็การให้ทาน การช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์นะคะ เป็นหลักเลย ส่วนเส้นทางชีวิตของคุณนั้น ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ ตัวคุณอาจจะต้องการการพัก การผ่อนคลาย แต่คุณมักจะมีแต่เรื่องเครียดๆกับภาระ การเงิน หนี้สินที่ต้องแบกรับ ถึงคุณจะเป็นคนที่สามารถนะคะ ในเรื่องของการหารายได้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันก็เหมือนไม่เคยจะเพียงพอ ถึงจะพยายามประหยัดแค่ไหน พยายามจะ เก็บเอาไว้มากแค่ไหนอะค่ะ แต่มันก็ยังเหมือน มีคนมาแบ่งใช้เนาะ มีเรื่องของหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบจัดสรร มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อย คุณท้อ คุณเบื่อ แล้วก็เครียดกับเส้นทางชีวิตของคุณมาโดยตลอด เป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะคะเนี่ย บางทีเหมือนคุณพยายามที่จะทำให้มันดีอะ แต่สุดท้ายมันก็ยังเหมือนมีไม่พอกับสิ่งที่คุณตั้งโจทย์หรือว่าเป้าหมายเอาไว้สักที แต่มันก็มีเข้ามาตลอดนะ คือคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม การที่คุณเป็นผู้ให้กับคนอื่น มันก็ทำให้คุณได้รับโอกาส โชคลาภ หรือว่าการช่วยเหลือ เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้มากพอสำหรับความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ส่วนรักทางจิตวิญญาณของคุณ คุณอาจจะเจอกับคนที่ต่างและเหมือน ในบางสิ่งกับตัวคุณเอง แต่คุณเองก็มีปัญหาเยอะนะคะกับชีวิต ทำให้ความรักที่เข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถจะเก็บรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ได้ อาจจะด้วยความเป็นเด็กหรือว่าความอายุต่างกันก็ได้นะ มันทำให้ตัวคุณนะคะเหมือนกับ อืม เจอความแบบพังกันมาบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าบางคนที่เหมือนได้คบกันได้อยู่ด้วยกัน ความเป็นเด็กความเอาแต่ใจอะค่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมีปัญหามีรอยร้าวนะคะ แต่ว่าคุณเองอะเหมือนได้เจอคนที่ใช่ของคุณแล้ว และเป็นคนที่คุณเหมือนอยากจะสานความสัมพันธ์ในระยะยาว แต่มันยังมีความรู้สึกที่เหมือนต้องปล่อยกันออกไปก่อนสักพักหนึ่ง เพื่อให้คุณได้ไปปล่อยความกลัวนะคะ หรือว่าการทำภารกิจส่วนตัวของแต่ละคน ซึ่งมันจะต้องแบบมีระยะห่างอะ แล้วก็ไม่ได้ห่างกันแบบด้วยดีด้วยนะ ห่างแบบพังพินาศมากนะคะ เป็น Tower กับห้าถ้วยนะ คือมีความเสียใจนะคะ ในสิ่งที่เคยทำในอดีต แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ปาฏิหาริย์ก็ยังรอคอยคุณอยู่ เมื่อคุณอธิษฐานด้วยความตั้งมั่นและความตั้งใจนะคะ ความรักนี้จะยังคงกลับมาเจอกันหรือเยียวยาความรู้สึก เพื่อเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง บางคนนะคะอาจจะมีครอบครัวหรือว่าใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แล้วก็มีลูกแล้วก็ได้นะคะ แต่มันเหมือนยังมีจุดที่เหมือนต้องปล่อยมือกันออกไป เพื่อไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เพื่อไปเติบโต ไปทำงานด้านจิตวิญญาณก่อน แล้วอาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนได้กลับมานะคะ เรียนรู้กันใหม่ในเรื่องของความรักอีกครั้ง จะได้เปิดเผยความรู้สึกกันอีกรอบนะคะ หลังจากที่มันอาจจะเหมือนมีการเทกันไป มีการไม่เข้าใจกันมาก่อน และหลังจากนี้จะทำยังไงต่อให้มันดีขึ้น มันเหมือนคุณเองอะค่ะ อาจจะต้องวุ่นวายกับการเคลียร์ปัญหา การงาน ชีวิต ความสำเร็จ เพื่อให้ชีวิตมันสมดุลแล้วก็มีเงินมากกว่านี้ก่อน มันอาจจะมีการเดินทางนะคะ มาหยิบยื่นความรักความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกันอีกครั้ง บางครั้งอะค่ะ มันอาจจะเหมือนกับความรักเนี้ย มันเรียนรู้ที่จะเติบโตนะ มันทำให้คุณมองเห็นว่าข้อบกพร่อง หรือความกลัวในใจของคุณนั้นน่ะ มันสามารถก้าวผ่านไปได้ ช่วงเวลาที่เจอกันนะคะ คุณอาจจะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีความกลัว ความขัดแย้งภายใน หรือว่ายังไม่เติบโตด้านจิตวิญญาณ มันยังมีความรู้สึกที่มันเหมือนกับคุณไม่ดีพอ คุณไม่พร้อม และคุณไม่กล้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อได้เรียนรู้ความแตกหักบางอย่าง มันทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราแค่ยอมอ่อนสักนิด หรือยอมอลุ่มอล่วยกับเรื่องราวในชีวิต คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลง และคุณสามารถที่จะรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ เมื่อคุณโฟกัสที่จะลื่นไหลไปกับเส้นทางใหม่ของชีวิตนะคะ การพัฒนาการเติบโตให้ตัวเองเปลี่ยนจากลูกเป็ดขี้เหร่นะคะ กลายเป็นหงส์ที่สง่างาม มันสามารถที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้และพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่หยุดพักไม่หยุดนิ่งนะคะ ความรักเนี้ยมันไม่ได้ต้องมาแบบดีเลิศในทันทีอะ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะ เห็นบางสิ่งที่มันไม่ดีในตัวเองก่อน แล้วคุณก็ไปปรับปรุงไปเติบโต เพื่อให้ความรักเนี้ยมันกลับมา มีช่วงเวลาที่ดีด้วยกันได้อีกครั้ง ดังนั้นนะคะ เส้นทางความรักของจิตวิญญาณคุณนั้น คุณอาจจะเจอกับเรื่องที่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิต แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงล็อกก่อนหน้านี้ โดยที่ไม่ได้สื่อสาร แต่หลังจากนี้มันจะมีโอกาสนะคะ ในการกลับมาขอคืนดี การสื่อสารกันอีกครั้ง ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องปล่อยมือจากกันและกัน เพราะปัญหาและภารกิจของตัวเอง มันจึงทำให้คุณไม่สามารถที่จะอยู่หรือเก็บความสัมพันธ์นั้นได้ แต่มันจะมีการรีเทิร์น และหลังจากที่คุณเคลียร์ปัญหาเคลียร์ชีวิต สมดุลความรู้สึกของคุณได้แล้ว มันจะกลับมาเป็นความรักที่ดีมากขึ้น เพราะคุณและเขาได้เติบโตทางจิตวิญญาณมากขึ้นนั่นเอง ส่วนใครที่อยากเช็คดวงในหัวข้อนี้นะคะ สามารถทักทายดูดวงส่วนตัวกันมาได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ